สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปไหนกัน
ไปหมู่บ้านบางกะม่า
ไปครับ เราจอง ที่ลานชานชาลา
ชานชาลา
ชาลาลาน
ชาลาลา
ไปครับ
ชานชาลา
ออกลุยกันครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ทางขึ้นแล้วนะครับ
ทางขึ้นแล้วค่ะ
นี่ ไปครับ ออกลุยกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับ แวะมาซื้อน้ำแข็งครับ นี่เอาไว้ใส่กับ น้ำเปล่าครับ มีขนมเต็มครับ เอาอะไรแม่ นม
เอานม ขาดไม่ได้
<laughs> มีนี่ปึ๊บคิดตังค์ครับ ครับ แล้วก็เข้าไปแวะซื้อของที่เซ็นทรัลมาครับ
เซ็นทรัล
ไปครับ ตอนนี้เราก็จะออกลุยขึ้นไป กางเต็นท์ก่อนแล้วค่อยลงมาเที่ยวงานบุญกันนะ
กางเต็นท์ก่อน
งานบุญข้าวใหม่ที่
ใช่ ค่ะบุญเข้าใหม่ค่ะทุกคน
บางกะม่าครับ ไปครับ นี่ครับ เราก็ลุยมาถึงกันแล้วนะครับ เป็นไง
ถึงแล้วค่ะที่รัก
ทางขึ้น
ทางขึ้นก็แบบ โหดอยู่นะ
ไม่โหด โอเคครับ
อันนี้เคยมาครั้งแรกนะ
ครั้งแรกนะ เป็นไง
ใช่
ทาง
ทางก็ถือว่าโหดนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยมาไง
โอเค ไปครับ เราไปกางเต็นท์กันครับ นี่ครับ
นี่ค่ะที่พักเรา
เราจองบ้านไม้ไว้ครับ นี่เราก็ได้นอนข้างล่างเนี้ยนะ
ไหนอะ
ตรงแค่เนี้ยนะกลางตรงนี้แหละ
เนี่ย ใช่ใช่ใช่
โอเคครับ นี่ แล้วก็มีหน้าต่างให้ชมวิวครับ ไปครับ กางเต็นท์ครับ นี่ครับ กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยครับ วิวดีเลยครับ ครับ เรากำลังจะไปไหนครับ
ไปงานประเพณีบุญข้าวใหม่กันในหมู่บ้านไปเ
ไปครับ อ ลุยกันครับไปครับเดี๋ยวเราแวะไปที่นู่นกันเลยครับนี่ครับเคลิ้มก็เข้ามาอยู่ในบริเวณงานบุญข้าวใหม่ก็ที่บางกะมาแล้วนะครับโอ้บรรยากาศ
ไม่ดีเดี๋ยวถูกทำร้ายร่างกายต่างๆลูกสาวหรือ ธิดาของ
ดีมากครับไปครับไปเที่ยวชมกับเคลิ้มครับ
หรือพระอินทร์นะครับ ก็ดังนั้น
ครั้งแรกนะที่ได้มารู้สึก
เนื้อหนังของ
อ่า
ว่า
ข้าวเนี่ยก็คือกายาของแม่โพสพดังนั้นเมื่อ
ไม่เคย ไม่เคยเห็นประเพณีแบบนี้เลยอ่ะ
นะ
เรากินข้าว
สวยงามนะ
เออแบบ
เออ
ด้วยท่าที
รู้สึกดีใจมากเลย
ก็มี
นอบน้อมแล้วเห็นคุณค่า
ปีหนึ่งก็จัดครั้งหนึ่งอะนะ
มีเรื่องบอกเล่าบอกกล่าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเราพาไปชิมข้าวหลามจากข้าวที่เขาปลูกในนี้เลยแหละ
ดังนั้น เราก็ต้องมีพิธีขอบคุณแสดงความ
อ่ะ
เด็ดมาก
กตัญญูผ่านพิธีกรรมนะครับ
ไปเลยไปเลยไป
เราทำ
นี่ครับวิธีการเผาข้าวหลามนะครับโอ้โหดูครับ
งาน ใช้เวลาที่คุ้มค่า พร้อมนะครับ
อือหือ
ไปแท็กนะครับเดี๋ยวจะเชิญนายนะครับแล้วก็ระหว่างเชิญนาย
น่าทานมากครับ นี่ครับ โอ้ชาวบ้านก็ช่วยกันเผาครับ
จุดไฟในลาน งานบุญข้าวใหม่นี้นะครับ
นี่ครับ สวยงามครับ
ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกคนเดี๋ยวตรงลานงานบุญข้าวใหม่ก็จะแสงสว่าง
อะไรเนี่ยเมื่อกี้ไปดูข้าวหลามมาแล้วข้าวหลามยังไม่สุก
เดี๋ยวอย่าลืมก่อนนะครับเดี๋ยวผม
ใช่จองไว้แล้วค่ะอันนี้คือ
อันนี้อะไรนะ
อธิบายอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้
ขนมจีนใน
อ๋อ
ผู้อาวุโสของบางกะมาไป
หมู่บ้าน
ให้กินฟรี
จุด
ใช่
อ๋อ
จุดแรกแล้วก็ท่านจะส่งมาที่
คือว่ามาทำ
ใช่
เหลือก็จะจุด
มี
มาทำไว้
ต่อไปได้เลยอันนี้แล้วแต่พวกเราจะสัมพันธ์กันอย่างไรเนาะ
วันนี้มี ในหมู่บ้านเขาจะเลี้ยงขนมจีน
ก็ที่เหลือก็น้องๆก็สามารถ
โอเค
แล้วก็ข้าวต้ม
ล้อมรอบได้เลยนะครับ
สำหรับ
อ๋อ
ผมคิดว่าเราใช้
แขกที่มา
โอเค
หลักการ
โอเควันนี้
พื้นราบทั่วไปเราจะตั้งนะโม
นี่ครับข้าวหลามที่เราขึ้นไปดูข้างบนครับ
ชั่วโมง
ได้ชิมแล้วครับคราวนี้มาครับนี่
ชั่วโมงที่มา
นี่ครับข้าวหลาม
นะครับถ้ามีอาหารจะมานั่ง
ข้าวหลาม
น้องๆจากเครือข่ายคู่ไหวขอเชิญได้เลยครับ
นี่ ชิมดิ
เดี๋ยวการแสดงก็จะอยู่ที่นี่นะครับ
เด็กๆครับ ตอนนี้เราจะนำทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดเลยครับขอเชิญนะครับ
ชิมเลยนะคะ
อืม
หืม
มาเลยครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลย
ข้าวเหนียวนุ่มหอมมากเลยอ่ะอร่อย
เหรอ
ครับนั่งด้านในนะครับ
มาก
อืม
อร่อยค่ะ
คุณครูจากศูนย์มนุษย์นะครับ
ครับก็ตามกำหนดการนะครับในช่วงพิธีเปิดเนี่ยนะครับ
ที่เราขึ้นไปดูมานะครับโอ้โหเผา หอมมากเลย
ก็ จะเชิญผู้นำชุมชนนะครับผู้ใหญ่ชูศิลป์คีช่วงเนี่ยกล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานความเป็นมาเป็นไป
บอกว่านุ่มมาก
ของการจัดงาน ลมหนาวข้าวใหม่จุดไฟฟางในครั้งนี้นะครับ
อร่อยมากเลย นี่ก็เป็นพิธีเปิดงานนะครับ
ขอเชิญกล่าวไตรสรณคมพร้อมกัน3จบครับ
ก็จะทำ จุด
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เทียนนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ครับเป็นกระด้งข้าวช่อข้าว7กองนะครับช่อข้าว 7 กองเดี๋ยว
นี่ก็เป็นพิธีจุดเทียนนะครับ
จะอธิบายให้ฟังนะครับเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ท่านอาจารย์วุฒิได้บอก
โอกาสนี้นะครับ เชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับมาร่วมเปิดงานร่วมกับท่านประธานในวันนี้ซึ่งเป็นนายอำเภอบ้านคานะครับในอรุณสาวขอบคุณนะครับ
นี่ครับ
แล้วก็
นี่ครับจุดเทียน
ขอเชิญผู้ร่วมงานทุกท่านนะครับมานั่งตรงลานผ้าใบนี้
มีข้าวทั้งหมดอยู่ 7 กองใช่ป่ะพี่
นะครับ เพื่อ
นี่ครับ
แสดงความยินดี
นี่เป็นการแสดงของน้องๆก็คนในพื้นที่นะครับ
วัฒนธรรมของเขา วิถีชนเผ่าคุณอย่ามาทำลาย
และนี่แหละครับก็เคิร์มก็พามาชมภายในงานครับ
ได้เต็มที่ใช่ จะมีเรื่อง
งานอะไร
งานบุญข้าวใหม่ค่ะทุกค
เล่าแล้วก็นำเสนอว่าเออน่าจะ
น
ก็งานบุญข้าวใหม่ในหมู่บ้านบางกะม่านะครับก็จัดอยู่ที่สนามบอล
อาจจะ ดูเรื่องราว ครับวัน นี้อาจารย์ก็มานำเสนอเรื่องกองฟางด้วยแล้วก็เรื่องเล่า
ภายในหมู่บ้านนะครับ
ใช่
นิทานด้วย
นี่ครับ บริเวณ
ครับ
ก็มีของให้ทาน
ผมก็ขอบคุณอาจารย์มากครับครับลำดับต่อไปนะครับก็เป็นความผูกพัน
ขนมจีนข้าวต้มแล้วก็มีข้าวหลามแล้วก็มีน้ำแก้ควยให้ทานครับ
กับชุมชนบ้านบางกะมา
แล้วก็มีการแสดงพื้นบ้านของเด็กๆ
ท่านหนึ่งนะครับ มีความผูกพัน
นั่นแหละ
นะ
กับคนบางกะมาเยอะ
ครับตามที่เฮิมถ่ายรูปให้ดูครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบน
ท่านอาจจะไม่ค่อยแสดงตัวเท่าไหร่แต่ว่าท่านส่งกำลังใจมาเสมอ
ชานชาลากันต่อครับไม่ใช่ครับชาลาลานครับ
ส่งกำลังใจมาไม่พอส่งเงินมา
ไปครับ
โอเคค่ะทุกคน
ด้วย งบประมาณนะครับ
นี่ครับเราก็ไปเที่ยวงานบุญข้าวใหม่กันมาครับตอนนี้ก็มาอยู่บนเทอเรสที่ชาลาลานนะครับ บรรยากาศเป็นไงหนาวมาก
หนาวอากาศเย็นเจี๊ยบ
โอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็ตื่นมา จิบกาแฟยามเช้าแล้วก็ชื่นชมบรรยากาศยามเช้าครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ครับ เช้าแล้วนะครับ เป็นไงเมื่อคืน
โอเค
หนาว
หนาว นอนดูดาวด้วยเมื่อคืน
โอ้นี่ครับ โอ้ยหน้าเต็นท์นี่หน้าต่างครับโห เช้านี้สวยมากครับ ไปครับเดี๋ยวไปจิบกาแฟยามเช้าแล้วก็ชื่นชมบรรยากาศ กันครับ นี่ครับบรรยากาศยามเช้าครับ หนาวมากครับ นี่แหละครับก็บรรยากาศยามเช้านะครับ สดชื่นครับ หนาวมากครับเมื่อคืนนี้ โอ้โหอากาศเย็นสบายเลยครับ ครับจิบกาแฟกันดีกว่าครับ และนี่นะครับก็คือลานกางเต็นท์ของชานชลา เอ้ยไม่ใช่ ชาลาลาน
ละลาน
<laughs> โอเคครับ วันนี้ก็ได้รับชมบรรยากาศจิบกาแฟ แล้วก็ได้ไปเที่ยวงานบุญข้าวใหม่ของหมู่บ้านบางกะมาครับ วันนี้ก็สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ